เอ่อเอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะฮะกับ map ที่มีชื่อว่า Fish Go Fishing นะฮะ Go Fishing อันนี้ก็ part ที่สี่แล้วนะฮะ คือผมกลับมาแล้วหลังจากที่หายไป ค่อนข้างสามวันสองวันแล้วมั้งนะ ซึ่ง map นี้ก็ คนดูเยอะนะ <laughs> อืมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ด้วยนะฮะแล้วก็ เอ่อมีคนเขาบอกว่า เดี๋ยวลองไปเกาะอะไรนะเขาเรียกว่าเกาะที่มันเป็นเกาะที่เรียกว่า เกาะแมงกะพรุนเหรอครับอืมเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นเกาะแมงกะพรุนมั้งแล้วผมไม่ได้อ่าน ผมลืมอ่านชื่อมาด้วย น่าจะเป็น เอ่อน่าจะเป็น ไม่ใช่ toxic ไม่ใช่ เอ่อ อืมขอโทษครับทุกคน คือน่าจะเป็นเกาะนู้นนะ Toxic หรือเปล่า ผมไม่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 มั่นใจนะ แต่วันนี้ผมจะ โอ้มีเบ็ด สามพันเก้าร้อยเลยเหรอโอ้แพงจัง นี่ก็หนึ่งพันเก้าร้อยแพงจัง เกมดีๆ ที่ไม่มีคำว่า pay to win <laughs> หรือเปล่า นะครับ เกมดีๆ ที่ไม่มีคำว่า pay to win หรือเปล่า หรือเปล่านะทุกคน เราจะไปเมืองต่อไปกันนะ เมืองต่อไปมันคือเมืองอะไรอ่ะ Index นะฮะ เดี๋ยวเราสักครู่ High ไม่ใช่สิ มันก็คือ Ocean นะฮะ โอเค หนึ่งพันแปดร้อยเมตรนะฮะทุกคน คริสต์มาสเอ่อเมืองคริสต์มาสก็ยังไม่ออกนะทุกคนอีเวนต์ผมเห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่ด้วย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนอัปเดตใหม่ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ห้าแสนนะฮะ คือห้าแสนก็ อืม น้อยจัง คือผมไม่ได้เล่นเกมเลยนะช่วงนี้ คือผมไม่ได้แทบแทบจะไม่ได้แตะเกมเลยนะ ก็ มั่วกับการ เรียนรู้แล้วก็การทำงานนะทุกคนก็เลยแบบว่า อืม ไม่ว่างเลยอะ <coughs> ก็ อยากสนับสนุนได้นะครับ <laughs> ก็ <laughs> ก็สำหรับ อันนี้อะไร อ๋อสามร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้เก้าสิบเก้า คูณยี่สิบผมผมเบ็ดผมเท่าไหร่แล้วนะ เบ็ดผมเออ ห้าสิบเนี่ยเออ ห้าสิบนี่คือ ไม่รู้แต่ว่าเราตกกันเลยนะ ผมว่าน่าจะตกได้นะเมืองนี้ เดี๋ยวดูก่อน auto fish ไปเลย นี่ไงได้แล้ว you just scale เอ่อ skeleton fish นะฮะ น่าจะเป็น skeleton ใช่ครับผม ปลากระจูก็ไม่ใช่ไม่น่าใช่เมืองนี้นะที่มีคนบอกมา ต่อไปก็คือหนึ่งในหนึ่งหมื่นสองพันนะ ตัวที่เยอะที่สุดก็คือหนึ่งในห้าล้านนะทุกคนก็คือ Witch Eater นะฮะ World Danger <coughs> Monster งูทะลอง Monster Kraken แล้วก็มีอะไรไม่รู้เป็นปลาปลาน้ำอะทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาน้ำเขาเรียกอะไรนะ ปู เอ้ยไม่ใช่ม้าน้ำเออปลาน้ำอะไรอะปลาน้ำแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะคือไม่ใช่อะไรนะกดใจมันอาจจะแบบทำให้แบบคนดูเยอะขึ้นได้นะมันจะเด้งขึ้นฟรีได้ตัวใหม่มาแล้วตัวใหม่คือเม่นใช่ไหมทุกคน Spike Ball นะฮะทุกคนไปเฮ้ยได้แมงกะพรุนมานะฮะ you just case pearl นะฮะ pearl ทุกคน pearl สองจุดห้ากิโลได้ได้มินไหมละเมโกไม่ผมจะเมโกผมไม่ได้จะล็อกอืมฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอืมคือมันมันเบ็ดผมมันไม่พัฒนาสักทีอะทุกคนเราเรามีเงินอยู่ห้าแสนเราไปซื้อเหยื่อมาดีกว่าเออเอออ๋อผมมี lucky อยู่นี่นะคือเกมนี้ไม่ pay to win เลยนะทุกคนทำไมผมถึงบอกว่าไม่ pay to win ทุกคนดูนี่นะเอ่อถ้าทุกคนซื้อเบ็ดหนึ่งสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ทุกคนก็จะได้เบ็ดอ่าเทพมาใช้มาครอบครองนะฮะแต่ทุกคนดูเบ็ดที่เอ่อ <coughs> เบ็ดที่แพงที่สุดนะฮะสองร้อยห้าสิบสองร้อยยี่สิบห้าล้านฮะอืมยังไม่เท่ากับ Robux เลยนะฮะแล้วทุกคนดูนี่นะฮะไม่ pay to win นะเกมนี้แบบผู้เล่นทุกคนเท่าเทียมกันใช่ครับเกมนี้ผู้เล่นทุกคนเท่าเทียมกันเดี๋ยวผมเปิดเหยื่อก่อนเอ่อตรงไหนนะตรง shop อยู่ดีนะทุกคนดูนี่นะฮะมีคูณสอง lucky ด้วยนะฮะแล้วก็มีเอ่อ Christmas pack นะครับซึ่งไอ้ Christmas pack นี่ก็คิดว่าน่าจะได้เยอะแล้วมั้งแล้วก็มีนี่ด้วยนะฮะตกทีหนึ่งก็จะได้สี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งไปเรื่อยนะฮะซึ่งตกเอ่อจากเขาเรียกอะไรนะเอ่อจากหนึ่งครั้งไปสองครั้งเจ็ดสิบห้า Robux นะฮะซึ่งผมไม่มี Robux ถ้าอยากสนับสนุนสนับสนุนได้นะ <laughs> เกมนี้ไม่ pay to win เลยนะฮะ เกมนี้เท่าเทียมทุกคนเท่าเทียมกันนะฮะ มันก็ไม่ pay to win หรอกทุกคนหรือเปล่า ไม่เอาจริงคือ เกมนี้มันก็ต้องทุกเกมมันก็ต้องใช้เวลาหมดนะทุกคน แต่ว่าคือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลาว่างขนาดนั้นไหมอะไรอย่างนี้นะทุกคนแบบว่าใครอยาก เอ้ย เราไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยแฮะ หรือว่าเราแบบว่าไม่แบบ เขาเรียกอะไรนะครับ ไม่อยาก ไม่อยากเสียตังค์เราก็ต้องแบบว่าค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมล่ะ แต่ว่าแบบสำหรับใครที่มีเงินอะไรอย่างนี้คือผมให้ให้ให้เล่นแบบไม่เกินหนึ่งวัน ผมว่า end game ได้ <laughs> คือเอาจริงๆถ้ามีเงินให้เล่นไม่เกินหนึ่งวัน ผมว่า end game ได้นะฮะ แต่เกมมันก็สนุกนั่นแหละครับ ผมถ้าถ้านับว่าเออเป็นเกมเกมหนึ่งมันก็สนุกนะฮะ จริง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดกับเกมแบบไหนนั่นแหละครับ ใช่ open ไปเลย คือแล้วคือกล่องกล่องใหญ่อะผมสุ่มได้คือพวกพวกผมเคยเคยตกได้แค่ครั้งเดียวไงทุกคน โอ้เนี่ย <coughs> คือผมอะขี้เกียจเก็บให้มันครบแล้วอะทุกคนกว่าจะเก็บครบอะเฮ้ยมันยากนะ คือถ้าแบบเอ้ยคุณมีแบบว่าตกทีหนึ่งสิบตัวยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเก็บไม่ยากแต่ว่าผมไม่มี <laughs> แต่ที่สำคัญคือนี่เลย common crab นะฮะ crab นี่คือแบบ เอ้ย <laughs> หนึ่งในสามแล้วผมจะเอายังไง แล้วผมจะตกเขายังไง ได้ pearl Graph Griff Worm นะฮะ แล้วก็ Apple นะ Apple ผมจะไปหาแมป ใน Roblox ใหม่เล่นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงจะเล่นแบบอะไรดี ไม่รู้ว่ามีแมปผีแมปอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็เก็บเงินอยู่นะทุกคนทำงานเก็บเงินนะเพื่อซื้อคอมเนี่ย เอาจริงๆตอนนี้ผมก็เรียนทำแอนิเมชันอยู่เรียนด้วยตัวเองอะนะ เพราะว่า ต้อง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 เรียนรู้อะไรหลายอย่างไว้นะจะได้มีความรู้เยอะๆนะฮะจะได้แบบหาตังค์ได้เยอะๆเออ <laughs> จะได้หาตังค์ได้เยอะๆนะฮะ ผมก็เรียนทำแอนิเมชันซึ่ง อืม ผมไม่ได้เรียนทำแอนิเมชันดิเขาเรียกทำ สาม ดี นะเออทำ สาม ดี ไม่ได้ทำแอนิเมชันทำแอนิเมชันผมรู้สึกว่า ผมค่อยรอซื้อคอมเก็บเงินตอนนี้คือเราประหยัดแล้วก็เก็บเงินซื้อคอมนะฮะ <coughs> โอ้ level up ไปอะไรอีกเวลหนึ่ง แล้วก็เก็บเงินซื้อคอมนะฮะผม <coughs> แล้วก็แบบถ้าเราได้คอมมาแล้วเราก็จะอัดเกมที่มันอยู่ในคอมอะทุกคนที่มันแบบว่า เอ้ย มีอะไรลูกเล่นน่าสนใจมากขึ้นนะนะ ซึ่งอัดในมือถือมันก็ลูกเล่นน่าสนใจเยอะนั่นแหละ แต่ว่า เฮ้ยทุกคนได้ตัวใหม่นะฮะ New Fit เดี๋ยวดูซิตัวอะไรมา เจลตัวที่เราได้ก็คือ เอ่อ เออเป็น Scary Fish นะฮะ Dangerous เป็นปลาอันตรายนะทุกคนเดี๋ยวดูกันว่าปลา ปลาอันตราย อันตรายแบบไหน เดี๋ยวดูก่อน equip เฮ้ย ตัวนี้เออโอ้ยสองแสนห้าทุกคน นี่เลยนะครับ เป็น ปลาแบบ เยอะคิบิเคียว เออ จริงนะทุก <coughs> แล้วก็ได้ Red Dragon มาติดๆ โอ้ย เท่อะตัวนี้เท่อะ ตัวนี้เท่อะ ตัวนี้เท่ cap ดีกว่า <laughs> อาจจะ cap ทำปกนะทุกคนตัวนี้เท่ speed แล้วก็ up luck ไปสอง <coughs> แล้วก็ auto ไปต่อ เอ้ย ผมเอาไปขาย ไม่ไม่ผมจะไม่ขายนะคน ไม่แต่เราต้องขายทำทุนปะอืมมันมันก็ต้องขายทำทุนเนาะทุกคนเนาะ ดูซิว่าเรามีอะไรบ้าง เราใส่แอปเปิลนะฮะ skeleton อีกแล้ว เราดูซิอ๋อ เราได้เป็นแบบว่า นี่เลย ตามระดับเลยทุกคน แต่ทำไมในเมืองนี้ผมยังไม่ได้อะเนี่ย Octo Sea Monster เนี่ย แล้วก็ Three Head Megalodon เนี่ย Megalodon สามหัวเนี่ย แล้วก็เป็น ตัวอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็ <coughs> ผมว่าผมเอาปลาไปขายดีกว่านะ เราจะไม่เก็บเขาไว้นะ เราจะเอาเขาไปขายเนี่ย เดี๋ยวเราขออีกตัวนึงแล้วกันนะ เราไปซื้อแบบ ไปซื้อ โอ้ สวัสดีครับ เบคอน <laughs> ทำไมแบบนี้เจอแต่เบคอน Fish Trader นะฮะ sell ไปเลย sell หมดไปเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาพี่เพอร์มาเมโกก่อน แล้วก็พี่เวิร์ม แล้วก็พี่สไปร์คบอล ได้สองตัว แล้วก็ได้ตัวหนึ่งเอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย เราตกให้ได้อีกสักตัวหนึ่งนะ เราจะทำ diamond นะฮะ Diamond Skeleton นะ เราจะดูว่า Diamond Skeleton เราจะได้อะไรบ้าง แล้วอะไรที่มันเขียนว่าฟรีอยู่อะทุกคนเห็นไหมด้าน ด้านข้างผมอะมันมีเขียนว่าฟรีอยู่อันหนึ่ง คือ bet ผมมาหนึ่งในห้าสิบใช่ไหม ผมต้องเก็บเงินห้าล้านกว่าจะ แซง bet เดิมนะฮะ ซึ่ง bet เดิม bet ที่มา ซื้อ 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 ซื้อน้ำยามาก่อนนะ เราก็ใช้น้ำยาทุกคน backpack มันก็ช่วยได้เยอะนะทุกคนช่วยได้เยอะอยู่ skill up แล้ว up strength ไป เพื่อนเราออกทะเลไปแล้วทุกคน นี่นิเดียม <coughs> อืม ผมจะทำอะไรแล้วนะ อ๋อ ผมจะดูว่าอันไหนฟรีนะฮะ เนี่ย มันเขียนว่าฟรีอยู่ด้านข้าง ซึ่งอันไหนฟรี อ่ะ อันไหนฟรีก่อน อันไหนคือฟรีที่คุณบอกอะ เคสเหรอ ไม่ใช่ game pass เคส ไม่น่ามีนะ อ๋อ น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ แต่ว่าต้องกดไลค์กดกดไลค์กลุ่ม เดี๋ยวดูก่อนว่าครบหรือยังได้มาสามตัว ได้สี่แล้ว อ๋อ อีกตัวหนึ่งครับ ไม่ไม่ไม่ เราได้แค่สาม โอเค ได้เพอ อืม แล้วคือพอเราอยากได้อันที่มันแบบไม่เก่งมันจะได้ ได้ตัวที่มันแบบเบิ่มเบิ่มมา โอเค ผมกดเองด้วยนะฮะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เป้าหมายผมจะสำเร็จไหมเนี่ย มันไม่ได้เลยเนี่ย มันจะสำเร็จไหม หรือไม่ก็เอาตัวนี้มาก็ได้ ตัว Wish Eater นะฮะ เฮ้ย แต่ผมว่ามันมันไหวปะ พลังผมมันไม่น่าจะไหวนะ หนึ่งในห้าล้านนะ คือผมอะ ผม คือทุกคน คือผมมาลองไปเมืองที่เขาเป็นเมืองอะอะไรเนี่ย เมือง toxic zone อะ ผมตกไม่ได้อะ ตกไม่ขึ้นนะ เพราะว่า อ๋อ ที่เขาบอกว่าเมืองแมงกะพรุนก็คือเมืองไฮเฟลนะฮะ น่าจะเป็นเมืองนี้แหละ เออ เนี่ยมันเป็นแมงกะพรุนนะเนี่ย อิโต อิโต เฮ้ย มีก็อดซิลล่าด้วยเหรอ หนึ่งในห้าล้านห้าเออ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ อืม แต่ผมทำ แล้วยังไม่ได้สักตัวทุกคนดู ทุกคนดูดิ เพราะผมจะทำอ่ะ ผมไม่ได้สักตัวเลยอะ เกมใช่เหรอครับ เกมมันเกรียน มันแกล้งผมอะ ทุกคน ผมจะไม่เก็บให้มันครบสิบนะฮะ เพราะว่ามันเปลืองมากเลย เราดูได้อะไรมา โอ้ย ได้ ได้นี้มาสิบอัน เอ้ย สิบหกอัน โอเค ดวงดีอยู่ ได้อยู่ทุกคน มันก็บวกลักร้อยหกสิบอะ เราจะได้ของดี มับเขาให้ตามนั้น ผมจะเปิด auto แต่ว่า เก้าจุดสี่ ซูเปอร์ นะฮะ ซูเปอร์ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดห้า speed แล้วก็ luck อีกร้อยห้าสิบ ดูซิว่า luck ร้อยห้าสิบนี่มันจะขนาดไหนกัน โอ้ ได้หนึ่งแสน เอ้ย โอ้ ได้ ก็ได้อยู่นะทุกคน คือแบบเห็นผลทันทีทันใดอ่ะ เห็นผลขึ้นมาทันที ขึ้นมาทันใด แต่ skeleton ผมเมื่อไหร่จะได้ <laughs> เมื่อไหร่จะครบครับ ถามแค่นี้ดีกว่า skeleton ผมเมื่อไหร่จะครบ เนี่ย worm ผมทำตัวที่สองได้แล้วเนี่ย pearl ผมก็จะทำตัวที่สองได้แล้วเนี่ย เฮ้ย รอบนี้นานแปลกๆว่ะทุกคน ผมว่า โอเค ตามนั้น <laughs> ผมว่าผมต้องเอาไปซื้ออย่างดีๆบ้างแหละ จริงๆ ขอแบบเบิ่มๆได้ไหม เฮ้ย สิบห้านาทีแล้วมันเร็วจังอะ คือผมอัดมาสิบห้านาทีเร็วมากทุกคน ขอแบบเบิ่มๆ อ้าว ไม่ ผมไม่ได้จะเปลี่ยนเบ็ด โว้ย ผมจะ เอ้ย เราต้องเปลี่ยนที่บ้าง มันอาจจะบั๊กก็ได้ทุกคน แบบ ที่นี่ไม่มีอะไรให้เธอแล้วนะจ๊ะ อืม แต่เมืองมันมีแค่นี้เหรอทุกคน auto ลืมเปิด auto ทุกคน แวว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  ดึงขึ้นมา โอเค <coughs> เรามิก เรา เราทำพี่เพร์ลตัวที่สองได้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมดูว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะ แบบว่าทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งมวล เอ่อ ผลประกอบการนะ เออ เรียกว่าผลประกอบการของวันนี้เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ คือเนี่ยผมจะทำไอ้สไปบอลได้แล้วเนี่ย จากสามตัวในตอนแรก เฮ้ยทุกคนมาแล้วตัวใหม่ ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ทุกคนมาแล้ว ม้าน้ำ มาแล้วโอ้ยเท่จังเลยแคป <laughs> แคปอีกแหละ แคปอีกแหละ เท่จังเลย เท่ แต่ผมไม่เอาม้าน้ำ ผมไม่เอาม้าน้ำทำปกนะ ผมจะเอาพี่ พี่มังกรนะ พี่มังกรเท่กว่า ตัวนี้เท่กว่า นี่เราได้แล้วทุกคน ม้าน้ำ ไม่ใช่สิ ทุกคน ผมนึกออกแล้วว่ามันเหมือนอะไร ทุกคนคิดเหมือนผมไหม เขาเหมือนม้าดินมังกรมากเลยอะ <laughs> เขาเหมือนม้าดินมังกรมากเลยอะ ใช่ไหม ผมว่า ผมว่าเขาเหมือนม้าดินมังกรมากเลยอะ โอเค สองหมื่นสอง แต่ยิ่งเราตกแบบว่าเมืองไกลๆ เวลเราก็ยิ่งอัพเร็วนะทุกคน เพราะงั้น เมืองนี้เราก็ถือว่าได้อยู่นะ เราได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว อยากได้แค่ อยากได้คาเคนอีกสักตัวได้ไหม อยากได้คาเคนอีกสัก ทุกคน <coughs> เมื่อกี้ที่ผมพูดอะ ว่าผมจะทำตัว gold skeleton เนี่ยทุกคนดูเนี่ยมันยังไม่ได้สักตัวเนี่ยไอ้ยะ worm เมโก เอ้ยโอเคได้มาแล้วหนึ่งตัวขออีกตัวหนึ่งนะครับ skeleton หรือไม่คุณก็แบบเบิ่มเบิ่มดวงดีแล้วคุณก็ได้แบบนี่เลยห้าล้านหนึ่งในห้าล้าน ผมว่าเกี่ยวนะผมว่าเหยื่อเราเกี่ยวเดี๋ยวผมเอาไปขายแล้วเราก็เอามาทำเหยื่อดีกว่าเอาไปซื้อเหยื่อแล้วลองตกดูสักครั้งหนึ่ง โอ้ไม่มีขึ้นแล้วอะ ปกติมันก็จะมีขึ้นว่าคุณเป็น new player นะครับคุณสามารถ กดรับไอ้นี่ได้ <coughs> แต่มันก็รับได้แค่ครั้งเดียวอะเฮ้ยทำได้แล้วทุกคน ไปเราเอาไปขายกันเราจะไม่เก็บนะทุกคนเพราะว่า make diamond ไม่ yeah ไป let's go อัปเกรด point ได้อีก point หนึ่ง โอเค ผมเน้น balance นะ balance พี่ครับเอาของมาขายครับเดี๋ยวเราจะขายรายตัวนะว่านี่ มาดินมังแต่อยากเก็บมาดินมังกรไว้เดี๋ยวเราจะขายก่อนเลยว่าเพิ่มได้เท่าไหร่ แปดหมื่นห้าอู้ นี่ก็สามหมื่นแปด อืมจริงๆลูกบอลเราไม่ควรขายนะเมื่อกี้ skeleton ได้เท่าไหร่ได้แสนสองโอ้ ผมว่าเราเก็บทำโกไหม เริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว ได้เอ่ออันนี้ได้แสนหนึ่งอันนี้ล่ะ นี่สามหมื่นหก เก้าหมื่น เฮ้ยได้น้อยมากเลยอะถ้าไม่ใช่ตัวโกอะ ผมขายให้หมดเลย ได้น้อยมากเลยทุกคน sell sell all นี่สองแสนเจ็ดตอนนี้เรามีหนึ่งล้านหกนะโอ้ย หนึ่งล้านหกเองเหรอ เราซื้อไอ้นี่แป๊บหนึ่ง potion นะไม่ใช่ poison เนี่ยเราซื้อมาแล้วเราก็ ใช้ไปเลย มันคูณห้าอยู่มันก็เยอะอยู่ทุกคน โอเค เอ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมซื้อเหยื่อด้วยดีกว่าทุกคน เราซื้อเหยื่อด้วยดีกว่าเพราะว่า เหยื่อน่าจะลองดูลองดู ผมจะลงทุนนะฮะ <coughs> เหยื่อห้าแสน เหยื่อห้าแสน สองห้าแสนไปเลยสองตัวไป แล้วก็สองแสนห้าอีกหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง หมดตูด หมดตูดทุกคนมา เราจะลอง ตั้งแต่อันที่กากที่สุดนะฮะเรนโบว์ที่เราซื้อมา เราจะตกเองนะฮะกับเหยื่อที่เราซื้อมาเพราะว่ามัน กูหมดไปหมดกันไป <coughs> ตัวกากนะฮะอืม แล้วก็ rocket นะฮะ rocket คูณหลักห้าสิบซูเปอร์ เอ้ยหรือว่าพื้นที่มันเกี่ยวทุกคน rocket เนี่ยมันเกลือมากเลย เดี๋ยวผมจะไปกลางทะเลนะฮะกลางทะเล ไม่สิ ผมว่าในเมื่อในเมื่อเราได้อันใหม่แล้วอะเดี๋ยวเราไปตกเมืองที่ทุกคนแนะนำมาดีกว่านะฮะเผื่อได้ก็อดซิลล่าก็คนที่แนะนำก็คือแนะนำไอ้สามหัวกะโหลกนี้ใช่ไหมครับไฮเฟลเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งให้ผมว่า อืม เอาก็ผมว่าเดี๋ยวเราก็เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับเมืองไฮ <laughs> ก็โอเคสำหรับ part นี้อะทุกคนมันมันได้แค่นี้อะทุกคนเอาไว้เอาไว้สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ part หน้านะเราก็กำลังเดินทางกันไปเมืองนู้นนะก็ไว้เจอกันใหม่นะ see you นะฮะมาหน้านะ แล้วก็ใครชอบกดไลค์กดติดตามกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ <laughs> ผมอะ <laughs> โอเคครับทุกคนไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย